กรณีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 การบิดเบือนที่จงใจให้ร้ายในหลวงร.9 กรณีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 คือหนึ่งในประเด็นที่ขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หยิบยกขึ้นมาใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่ามีส่วนรู้เห็น โดยเฉพาะการนำคำกล่าวอ้างของพูนศุขพนมยงค์ภริยาของปรีดีพนมยงค์ในหนังสือพิมพ์ Observer ปี 2500 มาปรากฏในวิทยานิพนธ์ของณัฐพลใจจริงและบทความของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลขณะที่ในหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรี 2563 ของณัฐพลใจจริง หน้า 232 ได้กล่าวถึงเนื้อหาการให้สัมภาษณ์คำกล่าวอ้างต่อกรณีสวรรคตของพูนศุขพนมยงค์ภรรยาปรีดีพนมยงค์ต่อหนังสือพิมพ์ Observer พุทธศักราช 2500 ไว้ว่าต่อมาทูตอังกฤษได้รับรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์ Observer ซึ่งลงบทสัมภาษณ์ของพูนศุขพนมยงค์ภริยาของปรีดีกล่าวตอบข้อซักถามของนักข่าวเกี่ยวกับกรณีสวรรคตโดยเธอแนะนำนักข่าวให้ไปถามบุคคลสำคัญที่รู้เรื่องดังกล่าวทูตอังกฤษบันทึกว่าขณะนั้นหนังสือพิมพ์ในไทยได้ใช้เรื่องสวรรคตโจมตีราชสำนักอย่างหนักเขาเห็นว่ากรณีสวรรคตเป็นเรื่องอ่อนไหวและสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ของสถานทูตรายงานข่าวใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวรรคตอีกโดยข้อมูลในส่วนนี้ณัฐพลอ้างเอกสารของกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษ FO 371/129653 Wilmington to Foreign Office ซึ่งเรื่องนี้ได้ปรากฏในวิทยานิพนธ์การเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกาพุทธศักราช 2491 ถึง 2500 ที่เสนอต่อคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันในหน้า 218 ซึ่งมีเนื้อหาที่กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าหากนักข่าวต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับการสวรรคตควรไปถามพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลปัจจุบันต่อมาสมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้นำไปอ้างต่อในบทความชื่อสมศักดิ์เจียมธีรสกุลพูนศุขพนมยงค์ให้สัมภาษณ์กรณีสวรรคตพฤษภาคม 2500 และยังพบด้วยว่าข้อมูลของณัฐพลนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงบทความสมศักดิ์ข้างต้นที่เขาโพสต์ลงในเว็บไซต์ประชาไทยเมื่อหลายปีก่อนบทความดังกล่าวมีผู้แชร์ไปมากกว่า 10,000 ครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาซึ่งสมศักดิ์ได้ระบุว่าเดือนพฤษภาคม 2500 ทูตอังกฤษประจำสิงคโปร์ได้รายงานไปยังลอนดอนว่าท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวหนังสือพิมพ์ The Observer ของอังกฤษที่นั่นว่าหากนักข่าวต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับกรณีสวรรคตควรไปถามพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลปัจจุบันผมเข้าใจว่าอันที่จริงท่านผู้หญิงพูนสุขน่าจะให้สัมภาษณ์ The Observer ไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมหรือเมษายนเพราะในต้นเดือนเมษายนนั้นเธอได้เดินทางมาถึงไทยการสัมภาษณ์น่าจะทำได้ในช่วงที่เดินทางผ่านสิงคโปร์คุณวิมลพันธ์ปีตาธวัชชัยได้บอกผมว่าเธอได้ค้นคว้าตรวจสอบ The Observer ในช่วงนั้นแต่ไม่พบรายงานการสัมภาษณ์นี้เธอจึงเดาว่าทางการอังกฤษอาจขอร้องให้ The Observer ยับยั้งการตีพิมพ์รายงานการสัมภาษณ์ดังกล่าวได้ทันอย่างไรก็ตามดร.ณัฐพลใจจริงบอกผมว่ารายงานของทูตอังกฤษอ้างถึงคำสัมภาษณ์ที่ตีพิมพ์ไปใน The Observer แล้ว ทั้งนี้จากการตรวจสอบเอกสารชั้นต้นจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติอังกฤษ หรือที่ณัฐพลอ้างว่าจากเอกสาร FO 371/129653 ซึ่งเป็นเอกสารฉบับเดียวกับที่ณัฐพลใช้อ้างอิงในวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก ซึ่งเอกสารระบุเนื้อหาความเต็มๆไว้ดังนี้ 1. ข้าพเจ้าได้รับรายงานว่าลอฟน็อกซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ที่พนมเปญได้รายงานว่าหนังสือพิมพ์ Observer ได้ทำการสัมภาษณ์พูนศุขพนมยงค์ซึ่งเธอได้แนะนำว่าถ้าเขาต้องการที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับการปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ในปี 1946 เขาควรไปถามพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน จากนั้นเธอได้กล่าวถึงเรื่องกรณีของเจ้าชายสเปน ซึ่งเห็นได้ว่ามีนัยที่ชัดเจน 2. การเผยแพร่เรื่องราวใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้ ซึ่งการเมืองภายในประเทศไทยขณะนี้ปรากฏว่ากลุ่ม Royalist ถูกโจมตีอย่างหนักจากหนังสือพิมพ์ภาษาไทย และอาจจะส่งผลสะท้อนกลับอย่างรุนแรงได้ ข้าพเจ้าจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าหากคุณสามารถเจรจากับน็อกอย่างเร่งด่วนที่สุด และถ้ารายงานนี้จะใกล้ความจริงอยู่บ้าง อย่างน้อยลองโน้มน้าวให้เขางดพิมพ์บทความนี้ไว้ก่อน จนกว่าพวกเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ เมื่อเขาเดินทางกลับมายังกรุงเทพในสัปดาห์หน้าอย่างไรก็ตามเมื่อได้ทำการสอบหลักฐานโดยการประมวลข้อมูลและข้อเท็จจริงเท่าที่เอกสารชั้นต้นจะอำนวยในขณะนี้ พบว่าวิทยานิพนธ์ของณัฐพลใจจริง รวมถึงบทความของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ได้สร้างเรื่องเข้าใจผิดไว้ในประเด็นนี้อย่างน้อย 2 ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 เอกสาร FO 371/1/129653 From Bangkok to Foreign Office ได้อ้างถึงโทรเลขจากกรุงพนมเปญฉบับที่ 27 ลงวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 โดยไม่มีข้อมูลใดระบุถึงสถานทูตอังกฤษในสิงคโปร์แต่อย่างใด ทำให้มั่นใจว่าสมศักดิ์คงจะไม่มีโอกาสได้อ่านเอกสารตัวจริงเป็นแน่ เพราะเอกสารฉบับนี้ระบุเพียงว่าสถานทูตอังกฤษในไทยในเวลานั้นคาดว่าลอฟน็อกผู้เขียนหรือสัมภาษณ์พูนสุขน่าจะอยู่ในพนมเปญและกำลังเดินทางกลับมายังกรุงเทพดังนั้นแล้วข้อความที่ปรากฏในบทความของสมศักดิ์ที่ระบุว่าเดือนพฤษภาคม 2500 ทูตอังกฤษประจำประเทศสิงคโปร์ได้รายงานไปยังลอนดอนว่าท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวหนังสือพิมพ์ The Observer ของอังกฤษที่นั่นโดยการอ้างวิทยานิพนธ์ของณัฐพลจึงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะเอกสารชิ้นนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสิงคโปร์เลยด้วยซ้ำเป็นที่น่าสังเกตว่าความผิดพลาดเหล่านี้ของสมศักดิ์อาจเป็นเพราะตัวสมศักดิ์ที่ไม่น่าจะได้ตรวจสอบหรืออ่านเอกสารชั้นต้นฉบับนี้ด้วยตัวเองเนื่องจากเขาก็สารภาพเองว่าข้อมูลผิดๆดังกล่าวสิ่งที่เขาทราบมาจากณัฐพลอีกทอดจึงกล่าวได้ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของสมศักดิ์ต่อณัฐพลในครั้งนี้ย่อมเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากสำหรับชื่อเสียงในเรื่องความชำนิชำนาญในประเด็นสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ของเขา ประเด็นที่ 2 ควรต้องขีดเส้นใต้ย้ำว่ารายงานและบทความของพูนศุขไม่ได้ถูกตีพิมพ์ใน The Observer ในปี 2500 แต่อย่างใด เนื่องจากเมื่อลองค้นหาบทความดังกล่าวของหนังสือพิมพ์ Observer ในห้วงเวลาเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ถ้าจะระบุชัดๆ คือวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 กลับไม่พบว่าทาง Observer ได้เอาบทความนี้ไปตีพิมพ์ในระยะเวลานั้นตามที่ณัฐพลได้เขียนในวิทยานิพนธ์ของเขาแต่อย่างใดกล่าวสั้นๆได้ว่าข้อมูลกรณีสวรรคตของพูนศุขนี้ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์จริงๆอย่างที่ณัฐพลแอบอ้างเพราะหากสังเกตให้ดีณัฐพลได้อ้างถึงแต่เพียงเอกสารกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษลงวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 เท่านั้นทั้งในวิทยานิพนธ์และในหนังสือขุนศึกซึ่งในระยะเวลาดังกล่าวเป็นไปไม่ได้ที่บทความนี้จะถูกตีพิมพ์ไปแล้วเพราะมีความขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานฉบับต่อมาลงวันที่ 16 พฤษภาคมที่ถูกส่งตรงมาจากกรุงพนมเปญเพียงวันเดียวหลังจากเป็นเรื่องขึ้นน่าสนใจว่าทั้งณัฐพลและสมศักดิ์กลับไม่เคยอ้างถึงการมีอยู่ของเอกสารชิ้นนี้เลยซึ่งรายงานดังกล่าวมีเนื้อความสำคัญดังนี้ 1. น็อกซ์ผู้เขียนบทความพร้อมที่จะสนทนาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับบทความของเขากับคุณในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมเมื่อเขาได้เดินทางมาถึงกรุงเทพบทความดังกล่าวได้ถูกส่งไปทางไปรษณีย์ไปยังอังกฤษและจะยังไม่ได้รับการตีพิมพ์จนกว่าจะถึงวันที่ 19 พฤษภาคมอย่างไรก็ดีจะเป็นการฉลาดกว่าหากคุณจะเข้าพบเขาได้ทันทีมากกว่าที่จะรอเขาอยู่เฉยๆ 2. น็อกดูจะประหลาดใจที่คุณดูตื่นตระหนกและกล่าวว่าโรเบิร์ตสแวมหรือรีเวิร์สชาเนสน่าจะเป็นผู้ให้ข้อมูลที่น่าตกใจเหล่านั้นไปข้อมูลของคุณอย่างไรก็ตามน่าจะมีส่วนถูกอยู่มากจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารชิ้นนี้ย้อนแย้งกับสิ่งที่ณัฐพลและสมศักดิ์ได้นำเสนอว่าบทความสัมภาษณ์พูนศุขดังกล่าวได้ถูกตีพิมพ์ไปแล้วในช่วง 15 พฤษภาคม 2500 ถ้าอนุมานว่าตีพิมพ์วันที่ 15 พฤษภาคมหมายความว่าบทความอาจต้องตีพิมพ์ก่อนวันที่สถานทูตอังกฤษจะได้รับรายงานแต่แท้ที่จริงแล้วข้อมูลที่สำคัญระบุว่าบทความนี้ได้ถูกส่งไปรษณีย์ไปยังอังกฤษและจะยังไม่ได้รับการตีพิมพ์จนกว่าจะถึงวันที่ 19 พฤษภาคมตามกำหนดเดิมหรือทำการงดเผยแพร่ไปก่อนจนกว่าจะได้รับการถกเถียงถึงประเด็นสวรรคตดังกล่าวที่กรุงเทพซึ่งพวกเขาเจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษในกรุงเทพและน็อกผู้เขียนบทความได้นัดคุยกันในวันที่ 18 พฤษภาคม 2500 นี่ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยว่าบทความดังกล่าวจะถูกตีพิมพ์ไปก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2500 ตามที่ณัฐพลอ้างเพราะยอมจำนนด้วยหลักฐานชิ้นนี้ที่ระบุชัดเจนว่าพวกเขายังไม่ได้ตีพิมพ์จนกว่าจะถึงวันที่ 19 พฤษภาคมและหรือได้รับการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก่อนที่กรุงเทพในวันที่ 18 พฤษภาคมท้ายที่สุดแฟ้มเอกสารของอังกฤษในกรณีคำกล่าวอ้างของพูนศุขพนมยงค์ในหนังสือพิมพ์ Observer ปี 2500 เกี่ยวกับประเด็นกรณีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 นี้ได้สิ้นสุดลงเพียงแค่เอกสารลงวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ไม่มีรายงานว่าหลังจากเจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษในกรุงเทพและน็อกผู้เขียนบทความได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในประเด็นสวรรคตในวันที่ 18 พฤษภาคม 2500 นั้นได้รับข้อสรุปเป็นอย่างไรแต่ข้อเท็จจริงในเวลานี้ตราบใดที่ยังไม่มีการค้นพบข้อมูลหลักฐานใดๆมาหักล้างคือรายงานและบทความของพูนศุข พนมยงค์ไม่ได้ถูกตีพิมพ์ใน The Observer ในปี 2500 แต่อย่างไร ในประเด็นนี้สอดคล้องกับที่สมศักดิ์ก็ได้อ้างว่าคุณวิมลพันธ์ ปิติธวัชชัยได้บอกผมว่าเธอได้ค้นคว้าตรวจสอบ The Observer ในช่วงเวลานั้นแต่ไม่พบรายงานการสัมภาษณ์นี้เธอจึงเดาว่าทางการอังกฤษและขอร้องให้ The Observer ยับยั้งการตีพิมพ์รายงานสัมภาษณ์ดังกล่าวได้ทันจึงกล่าวได้ว่าข้อมูลจากการตรวจสอบของทั้งของเราทุ่นดำทุ่นแดงสอดคล้องกับวิมลพันธ์ ปิติธวัชชัยที่ได้ยืนยันว่าไม่พบบทความดังกล่าวใน The Observer อย่างไรก็ดีทางคณะผู้ตรวจสอบได้เห็นต่างกับวิมลพันธ์ตรงที่ว่าทางการอังกฤษเองคงไม่มีอำนาจไปปิดปากสื่อของเขาได้หากพวกเขาตั้งใจจะพิมพ์จริงๆเป็นธรรมชาติของประเทศประชาธิปไตยและเป็นไปได้มากกว่าว่าหลังจากที่น็อกได้ถกเถียงในประเด็นสวรรคตที่กรุงเทพในราววันที่ 18-19 พฤษภาคม 2500 แล้วเขาคงเปลี่ยนใจและตัดสินใจระงับการตีพิมพ์บทความดังกล่าวเสียเองในท้ายที่สุดซึ่งเชื่อว่าน็อกคงจะยอมจำนนด้วยหลักฐานที่หนักแน่นกว่าหลังจากได้ถกเถียงกับสถานทูตอังกฤษในไทยซึ่งสถานทูตเองก็ระบุเองว่าน็อกได้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้มาอย่างดีแต่อะไรทำให้ผู้เขียนบทความเองแท้ๆเปลี่ยนใจเทไม่ตีพิมพ์บทความนี้ซึ่งบางกลุ่มในไทยปัจจุบันมองว่าเป็นหลักฐานเด็ดหรือความจริงในกรณีสวรรคตคนที่ตอบได้คงมีแต่น็อกเพียงคนเดียวดังนั้นคำอ้างของพูนศุขที่ว่าถ้าเขาต้องการที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับการปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ในปีพุทธศักราช 2489 เขาควรไปถามพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันจึงกลายเป็นเพียงกระแสกระแสหนึ่งในช่วงไม่กี่วันในเดือนพฤษภาคม 2500 ที่ได้พัดมาและลอยไปในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเพราะแม้แต่น็อกซึ่งเป็นคนเขียนบทความแท้ๆก็ยังตัดสินใจถอนบทความของเขาออกในนาทีสุดท้ายจึงนับได้ว่าคำอ้างของพูนศุขเช่นนี้เป็นอันใช้ไม่ได้และที่แย่ยิ่งกว่านั้นนักวิชาการไทยบางคนอาทิสมศักดิ์และณัฐพลกับเอาเรื่องนี้มาขยายความเป็นตุเป็นตะถึงขนาดฟันธงว่าเป็นบทความที่ได้รับการตีพิมพ์จริงๆทั้งที่พวกเขาบางคนยังไม่เคยเห็นเอกสารชั้นต้นที่ว่าหรืออ่านมันอย่างละเอียดแต่อย่างใดเลยด้วยซ้ำการกุข้อมูลทางวิชาการเช่นนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และน่าละอายอย่างยิ่ง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่